ไปเหินล่องมั่ง วู้ มา โอ้โห เต็มเลย อ่า ว่าไงเจ้าซอมบี้ อืม ตอนนี้เรากำลังยิงอยู่นะครับเพื่อนๆ คือคือแบบว่า เอ้า ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย ไอตัวนี้คืออะไรอ่ะ คือเป็นก้ามปูเหรอ ทำไมอ่ะ โอ้ เราจะอันนี้ไม่ได้เลยเหรอ เออ แล้วเพื่อนๆ มา